รอนานนิดนึงนะครับสำหรับรีวิวของ Samsung Galaxy Tab S แปด ในรอบนี้เพราะผมเองก็พยายามจะหามาให้ครบนะครับทุกไซส์แต่ก็ไม่ครบเพราะว่าตอนนี้จะมีแค่ Tab S แปด กับตัวของ Tab S แปด Ultra เท่านั้น อีกอย่างหนึ่งที่รอคอยอยู่ก็คือตัวของชุดคีย์บอร์ดครับเพราะว่าถ้าเกิดจำมาได้ตอนที่เรามาพรีวิวให้ดูเนี่ยมันจะมีแต่ชุดคีย์บอร์ดที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งตัวชุดคีย์บอร์ดไทยเนี่ยเพิ่งจะวางขายไปไม่นานนะครับแล้วก็โหต้องบอกว่าของหมดทุกที่ครับกว่าจะหามาได้นี่คือเลือดตาแทบกระเด็นครับวันนี้ก็เลยได้ชุดคีย์บอร์ดไทยมาใช้งานคู่กับเจ้าแท็บเล็ตไซส์ยักษ์สุดอย่าง Tab S แปด Ultra ตัวนี้ด้วย ยักษ์แค่ไหนครับดูจากขนาดครับ สิบสี่จุดหก นิ้ว มันคือไซส์ที่ใหญ่กว่าพวกโน้ตบุ๊กครับแล็ปท็อปหลายรุ่นในปัจจุบันแล้วส่วนมากก็จะมา สิบสอง นิ้ว สิบสามจุดสาม นะครับหรือถ้าเป็นกลุ่ม สิบสี่ นิ้วตรงๆเนี่ยก็จะเป็น สิบสี่จุดศูนย์ หรือว่า สิบสี่จุดสาม ครับแต่ว่าตัวนี้คือ สิบสี่จุดหก ครับเพราะว่าหน้าจอไซส์นี้นะครับผมแถมมาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย จะบอกว่าเป็นลักษณะของพวกโน้ตบุ๊ก gaming ก็ว่าได้เหมือนกันนะครับซึ่งประโยชน์ใช้สอยนะครับฟังก์ชันฟีเจอร์เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังก่อนนะครับคือตัวของ Galaxy Tab เนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการหลักเออ Android สิบสอง นะครับแล้วก็จะมีตัวของ One ยู ไอ ซึ่งหน้าจอการใช้งานก็จะเหมือนกับสมาร์ทโฟนนะครับแต่ว่าจะมีไซส์ใหญ่ขึ้นตามสไตล์ของแท็บเล็ตนะครับซึ่งจุดเด่นของ Samsung นะครับตัวของ One ยู ไอ เนี่ยก็คือการใช้งานแบบ Multi Window บนแท็บเล็ตเนี่ยมันจะเหมือนกับพวก Galaxy โฟร์ ที่เราสามารถจะแบ่งเป็น สาม หน้าจอนะครับแล้วก็รอบนี้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าพอแบ่งเป็น สาม หน้าจอแล้วมันกด rotate คือเปลี่ยนตำแหน่งได้เลยนะครับจอเล็กจอใหญ่แนวตั้งแนวนอนนะครับอันนี้ก็สามารถกดสลับได้จากหน้าจอการใช้งานเลยเรียกว่ามันสะดวกสบายกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ด้วยหน้าจอที่ใหญ่เนี่ยเราเห็นคอนเทนต์เยอะขึ้นการแก้ไขข้อความ edit ต่างๆเนี่ยมันก็จะสบายตานั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งสำหรับการใช้งานตัวของ Tab S แปด เป็นลักษณะของแท็บเล็ตนะครับแต่โหมดหนึ่งที่ผมตั้งใจจะจัดมาเพื่อเอามาทดสอบใช้งานแล้วก็ถือพกแทนตัวของโน้ตบุ๊ก ผมใช้ Surface Book สอง อยู่ตอนนี้คือไซส์ประมาณ สิบห้า นิ้วครับต่างตัวนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าน้ำหนักมันคือ สอง กิโลกว่า ตัวนี้นะครับ Tab S แปด Ultra ตัวของแท็บเล็ตเองนะครับน้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กว่ากรัมนะครับแล้วก็ชุดคีย์บอร์ดอีกก็ประมาณใกล้ๆกันรวมกันแล้วก็ประมาณกิโลนิดๆนะครับซึ่งถ้าเกิดจะลองเทียบกับโน้ตบุ๊กในไซส์หน้าจอใกล้เคียงกันนะครับยังไงก็ต้องมีกิโลกว่าแน่นอนแต่ถ้าเกิดจะเน้นตัวที่น้ำหนักเบาหน่อยครับก็มีเหมือนกันแต่ body มันจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยครับมันจะเหมือนพวกไฟเบอร์อะบางๆเบาๆไม่ดูแข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้คือ body เป็นโลหะครับแข็งปักเลยเดี๋ยวมันจะไปไกลครับเดี๋ยวกลับมาที่เรื่องของการทำงานก่อนส่วนที่เอามาใช้งานแทนลักษณะการทำงานบนโน้ตบุ๊กก็คือตัวของ DeX Mode ครับเราก็สามารถจะกดสลับไปที่ Samsung DeX นะฮะ Samsung DeX ปุ๊บ ยู ไอ มันจะเปลี่ยนครับ ปรับเป็นหน้าจอที่ด้านล่างจะเป็นแถบนะครับ Taskbar ใช้งานโปรแกรมแอปอะไรอยู่เนี่ยก็จะใช้แถบด้านล่างตรงนี้แหละในการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นปุ่มเหมือนพวก Start Menu นะครับ เหมือนของ Windows เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับพวก shortcut ต่างๆ เปิดปิดฟังก์ชัน Switch นะครับ Bluetooth Wi-Fi Share Net ถูกไหมครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นตัวของแอปที่เปิดใช้งานอยู่นะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นพวกเมนูฟังก์ชันนะครับการใช้งาน ซึ่งในโหมด DeX ครับก็เหมาะมากกับการใช้กับชุดคีย์บอร์ด ซึ่งตัว cover ด้านหลังครับ มันจะมีการต่อกับตัวแท็บเล็ตด้วยแม่เหล็กครับ แปะปุ๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะล็อกเลยไม่ได้เป็นกาวนะครับ แล้วก็จะมีตัวของขาตั้งที่เลือกปรับองศาการใช้งานได้หลายระดับ ส่วนบนแป้นพิมพ์นะครับ อันนี้ผมโอเคมากๆ เรื่องของขนาดปุ่มคีย์มันใหญ่เต็มนิ้วพอดีนะครับ มีไฟ backlit ให้ใช้งานในที่แสงน้อยหรือว่าที่มืดบางทีทำงานในห้องนอนนะครับ ก็ปิดโฟมปิดไฟแล้วก็เกรงใจคนข้างๆแล้วก็เปิดไฟ backlit บนคีย์บอร์ดเอา พวกปุ่มลัดทั้งหมดนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนพวก Windows พวก Command C Command P นะครับก็แปะได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มลัดสลับการสลับภาษาแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดไทยอังกฤษด้วยหรือถ้าเกิดว่าใครคุ้นชินกับการใช้งานพวก Windows พวก Mac ก็สามารถใช้ Alt Left Shift ในการเปลี่ยนภาษาได้เหมือนกันแล้วก็พัฒนาขึ้นมาจนสามารถใช้ทดแทน พี ซี ได้ระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับโหมดการใช้งานที่ใกล้เคียงกับ พี ซี มากที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้ ซึ่งงานแรกของผมที่ใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นการทำงานผ่านพวกเบราว์เซอร์นะครับ เปิดเข้าหน้า droidsans แก้ไขข้อความ แก้ไขหน้าบล็อก เช็คข้อมูลข่าวสารต่างๆ อันนี้แค่ทำงานผ่าน Chrome ทั่วไปก็ทำได้แล้วนะครับ แต่คราวนี้โจทย์ถัดมาคือการใช้งานพวกแต่งภาพ แต่งรูป อย่างเช่นนะครับผมเอา Galaxy Note เอ้ย <laughs> ลืมทุกทีเลย เอ ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ไปถ่ายรูปมา อ่ะมีขงมีเขียนมาเรียบร้อยนะครับ จะเอามาอัพขึ้นบล็อก ก็ไม่ยากครับ ก็แค่เชื่อมต่อผ่านไร้สายได้เลย เพราะว่าตอนนี้ ecosystem ของ Samsung เขาก็เชื่อมต่อกันได้หมดอยู่แล้ว ทั้งเรื่องของการเชื่อมต่อรับส่งรับสายสลับกันไปมาระหว่างแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็การดึงไฟล์ด้วย เสร็จปุ๊บเข้ามาบนนี้จะแก้ไฟล์ต่อยังไงดี ก็ต้องบอกว่าตัวแอปเนี่ยมันก็รองรับการใช้งานแต่งภาพระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าแอปบนแท็บเล็ตอะ ยู ไอ การทำงานอะมันแตกต่างจากฝั่งของตัว Photoshop เต็มบน พี ซี หรือว่าบน Mac นะครับ ผมยังคุ้นชินแบบนั้นมากกว่า ก็ไปหาตัวช่วยมานะครับ มันก็จะมีทั้งตัวของ Photopea แล้วก็ตัวของ Pixlr นะครับ ที่เราสามารถจะเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกแต่งภาพลบใช้พวก Eraser วาง layer ได้เหมือนกับบนโน้ตบุ๊กเลยนะครับ สร้าง layer เพิ่มครับ ซ้อนภาพ แต่งสงแต่งสี วางพวก watermark เข้าไปก็ได้หมด ส่วนใครที่ถ่ายภาพมาแล้วต้องการจะปรับแต่งเพิ่มเติมดึง raw ไฟล์มาก็มี Lightroom นะครับ ตัวนี้บน Tab เอส แปด Ultra ก็สามารถเอามาใช้ในการดึงสีดึงแสงได้นะฮะ ส่วนใครที่เป็นสาย creator นะครับ ชอบวาดภาพ จริงๆ แล้วตัวของแอป Canva นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ บนตัวของ Tab เอส แปด Ultra ซึ่งข้อดีของ S Pen เนี่ยมันก็คือสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องมีการชาร์จแบตเตอรี่ครับ คือบางทีคุณอาจจะลืมไม่ได้แปะชาร์จเอาไว้นะครับ ก็ยังเขียนหน้าจอได้อยู่ เพราะว่าฟีเจอร์พวกการกดปุ่มเปลี่ยนหัวปากกา เปลี่ยนฟังก์ชันตามแต่ละแอปเนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ภายในนะครับ หลักๆของตัว S Pen ที่มีแบตเตอรี่กับบลูทูธมาให้ ก็เพื่อการใช้งานในพวก Air Command แบบเลื่อนสไลด์ หรือว่าเปิดกล้องอะไรพวกนี้มากกว่า ซึ่งตัว S Pen เองจริงๆไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่เลยก็ได้ ส่วนถ้าเกิดใครเป็นสายจดบันทึกนะครับ ชอบจดโน้ตกัน Samsung Note ก็มีเครื่องมือให้ใช้งานครับ ทั้งพวกอุปกรณ์วาดเขียนนะครับ การลากก๊อปแปะมา Hyperlink มีตัวช่วยในการจัดหน้ากระดาษให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังสามารถแปลงลายมือให้เป็นตัวหนังสือตัวพิมพ์ได้สบายๆ แล้วยังสามารถทำงานแบบ Split View นะครับผมก็คือเปิดหาข้อมูลแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแบ่งหน้าจอเอาไว้จดโน้ตก็ได้ นอกจากนั้นก็มีตัวแอป Note Shelf นะครับที่เราสามารถใช้งานในการจดโน้ตเพิ่มเติมได้เผื่อใครไม่คุ้นชินกับตัวของ Samsung Note นะครับก็มีแอปต่างๆให้เลือกใช้งานมากมาย แอประบายสีนะครับก็จะมีตัวของ Pen Up อันนี้ก็มีทั้งเรื่องของการวาดนะครับ drawing ได้ แล้วก็การระบายสีนะครับผ่านตัว coloring ได้เหมือนกัน ส่วนไฮไลท์แอปที่โชว์ในงานไปก็คือตัวของ Clip Studio Paint นะครับผมที่เราสามารถจะทำงานร่วมกันทั้งตัวของ Tab เอส แปด นะครับแล้วก็ตัวของ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆก็ตามเนี่ยในการแชร์หน้าจอนะครับโดยเราสามารถจะดึงเอาส่วนของหน้าจอที่อาจจะบังการทำงานครับคือตัวของกระดานสีเนี่ยมาไว้ที่ เอส ยี่สิบสอง Ultra ได้นะครับ และค่อยมาทำการวาดเขียนนะครับบนหน้าจอ Tab เอส แปด Ultra ได้เต็มๆ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเล่นเกมครับที่หลายคนหูว้าวมากกับแท็บเล็ตจอใหญ่ แต่ผมอยากจะบอกเหมือนกันว่าด้วยหน้าจอขนาดนี้แล้วก็น้ำหนัก เจ็ดร้อย กว่ากรัมเนี่ย คุณถือเล่นเกมได้ ไม่นานครับ คือถ้าใจใฝ่จริงๆแบบอยากจะเล่นเกมบนแท็บเล็ตจอใหญ่ไซส์นี้เนี่ยคุณก็ต้องหาพวก book cover หรือ standing case มาครับ คราวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักแล้ว ตั้งบนโต๊ะปุ๊บเนี่ยเล่นเลยครับ ได้จอใหญ่สะใจด้วย แล้วก็ไม่เมื่อยแขนด้วยนะครับ เพราะผมพยายามลองและถือ อาร์ โอ วี แค่ช่วงแรกที่รอเปลี่ยนคลิปนะครับ เป็นรถถังเนี่ย ก็เมื่อยมือแล้วครับ ไม่แนะนำจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดถือนานไปเนี่ย เดี๋ยวปัญหาเรื่องของข้อหรือว่าเส้นเอ็นเนี่ยตามมาแน่ๆเลยแต่แน่นอนนะครับว่าด้วยสเปค Snapdragon แปด Gen หนึ่ง สี่ นาโนเมตรนะครับ ก็ยังได้เรื่องของความแรงในการเล่นเกม และก็ได้หน้าจอใหญ่ด้วยนะครับ สิบสี่จุดหก นิ้ว อ้อ อีกเรื่องหนึ่งลืมไปก็คือบางคนบอกว่าเฮ้ยหน้าจอใหญ่ขึ้น คุณได้พื้นที่หรือแมปในการมองเห็นมากขึ้น อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับสเกลหน้าจอ คือตัวของ Tab S แปด Ultra มันจอใหญ่ก็จริง แต่ว่าสเกลหน้าจอไม่ได้เป็นแบบ ยี่สิบต่อเก้า ไง คือถ้าเกิดว่าเป็นสเกลหน้าจอของ เอส ยี่สิบสอง นะครับ หรือพวกหน้าจอที่มันยาวๆเป็น ยี่สิบต่อเก้า อ่ะ เวลาคุณเดินเลนกลางอ่ะ คุณอาจจะมีโอกาสเห็น buff ฟ้า buff แดงได้ง่ายกว่า แต่สำหรับตัวนี้นะครับ จอใหญ่ก็จริงแต่ว่า ratio ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้เห็นด้านข้างเยอะขึ้นแน่นอน และจากประสบการณ์นะครับ ส่วนตัวที่พกเจ้า Tab S แปด Ultra เนี่ย ใช้แทนคอมมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการปรับตัวในการใช้งานนิดนึงครับ ด้วยความที่ตัวระบบแอปพลิเคชันนะครับ มันยังอยู่บนระบบ Android ที่มี Samsung DeX มาช่วยปรับเปลี่ยนหน้าตาเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวของโปรแกรมแอปพลิเคชันก็จะแตกต่างในเรื่องของการใช้งานนะครับ กับบน Windows แน่นอนอยู่แล้ว ในช่วงแรกๆก็อาจจะมี learning curve นะครับ ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างเช่นการแต่งภาพ ผมก็ต้องหาโปรแกรมเสริมช่วยเพิ่มเติมเข้ามา แต่พอเริ่มคุ้นชินกับรูปแบบการทำงานแล้วนะครับ คราวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว ส่วนใครที่รอแอปตัดต่อวิดีโอ Luma Fusion นะครับ เขาบอกว่าบน Android เนี่ย ซึ่งจะ Exclusive บน Tab S แปด ก่อนเป็นตัวแรก มันจะมาในช่วงครึ่งปีหลังครับ เอาไว้ถ้าเกิดว่าตอนนั้น Luma Fusion มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันกับการทดสอบตัดต่อวิดีโอบน Tab S แปด Ultra ส่วนอีกคำถามที่หลายคนครับสนใจและคอมเมนต์กันเข้ามาก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอกับการใช้งาน บางคนก็มองว่า Tab S แปด Ultra มันใหญ่ไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังสนใจตัว Tab S แปด Plus กับ Tab S แปด มากกว่า ซึ่งก็ต้องโทษจริงๆนะครับ คือผมไม่สามารถหาตัว Tab S แปด Plus มาได้ ได้มาแค่ตัว Tab S แปด บอกตามตรงนะ ตอนแรกที่หันจากเครื่อง Ultra มา แล้วมาหยิบตัว Tab S แปด ผมนึกว่าตัวนี้หน้าจอไม่สิบเอ็ด นิ้วครับ นึกว่ามันเป็นแท็บเล็ต แปด นิ้ว เพราะว่าตัวนี้มันใหญ่กว่าเดิมเยอะมากไง มันก็เลยมองว่า เอ๊ะนี่มันเล็กกว่าเดิมหรือเปล่า กลายเป็นตัวนี้เหมือนเป็นแท็บเล็ตจิ๋วไปเลยอะ แล้วถ้าเกิดถามว่าฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานเหมือนกันเลยไหม ต้องตอบว่าเหมือนกันเลยครับ แบ่ง สาม หน้าจอได้เหมือนกันนะครับผมสลับไปมาได้ การตอบสนองของปากกา S Pen ก็เท่ากับตัวของ Tab S แปด Ultra นะครับ เร็วขึ้นกว่ารุ่นที่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดที่จะมาเป็นตัวตัดสินใจนะครับ ว่าคุณจะเลือกรุ่นไหนเนี่ย อันเนี้ยมันอยู่ที่หน้าจอล้วนๆเลยครับ ว่าคุณอยากได้จอ สิบเอ็ด นิ้ว ไซส์นี้ก็จะพกพาง่ายหน่อยนะครับ มีกระเป๋าใบเล็กๆ ก็สามารถใส่พกไปทำงานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขยับมาเป็นตัว Tab S แปด Ultra อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นเป้เท่านั้นอ่ะ พวกกระเป๋าสะพงสะพายแบบกระเป๋า cross body ที่ใหญ่หน่อยนึงอ่ะ อันนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้ว ต้องเป็นเป้สะพายเท่านั้นเลยครับ ถ้าเกิดใช้สรุปเรื่องของการใช้งานก็ต้องบอกว่า Samsung Galaxy Tab S แปด บวกกับ DeX Mode แล้วก็ชุดคีย์บอร์ดนะครับ ถือว่าให้ประสบการณ์ในการทำงานใกล้เคียง พี ซี ได้มากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วย ไว้คราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ผมพัดแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ